ยินดีต้อนรับสู่ลมหายใจแห่งพุทธะ ที่เล่าเรื่องธรรมด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงใจ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือกระจกสะท้อนใจเราเอง
ทศชาติชาดก ชาติที่ เก้า พระวิธุสัจจบารมี อี พี หนึ่ง อำมาตย์ผู้พูดด้วยธรรม ในแคว้นวรนาราชอันรุ่งเรือง มีพระราชานามว่า พระเจ้าธรรมาโศกราช ครองราชด้วยทศพิธราชธรรม มีอำมาตย์เอกผู้หนึ่งนามว่า พระวิธุ ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เมตตา และสัตวาจา ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พระราชาต่างขอคำปรึกษาจากพระวิธุเสมอ พระวิธุเป็นผู้รักธรรม ยึดมั่นในความถูกต้อง เขาไม่ใช่ผู้มากด้วยยศศักดิ์หรือทรัพย์สมบัติ แต่กลับได้รับความเคารพจากราชวงศ์และประชาชนทั่วทั้งแคว้น ทุกครั้งที่เขาเอ่ยถ้อยคำออกมา ล้วนแต่หนักแน่นด้วยเหตุผลและเต็มเปี่ยมด้วยธรรมะ ว่ากันว่า แม้แต่เทพบนสวรรค์ ยังเคยเชิญพระวิธุขึ้นไปแสดงธรรมในพิธีใหญ่แห่งเทวโลก เมื่อใดที่พระวิธุกล่าวธรรมะ เสียงของเขานุ่มนวลแต่มั่นคง และตรึงใจผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่พระวิธุกำลังสนทนาธรรมกับคณะอมาตย์ในท้องพระโรง ได้มีทูตจากแดนนาคพิภพเดินทางมาถึง พร้อมของกำนันล้ำค่า และข้อความลับที่สะเทือนใจอมาตย์ผู้สัตย์ซื่อคนนี้อย่างยิ่ง เนื้อหาสาระนั้น เป็นเพียงคำร้องขอของใครคนหนึ่ง หากเป็นผู้เปี่ยมด้วยอำนาจแห่งโลกใต้บาดาล พระวิธุยังไม่รู้เลยว่า ชะตาชีวิตของตนกำลังจะถูกโยงเข้าสู่เรื่องราวอันลึกซึ้ง และอาจต้องสละแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องความจริง ในตอนหน้า อี พี สอง ธิดานาคผู้ใฝ่ธรรม ใครคือผู้ส่งสารจากแดนนาคา เหตุใดจึงปรารถนาให้พระวิธุมาเป็นครูแห่งธรรม
อี พี สอง ธิดานาคผู้ใฝ่ธรรม ใต้มหาสมุทรลึกซึ้งเกินตาเห็น มีนครนาคพิภพอันเรืองรองอยู่กลางสายรุ้งแห่งมณี พญานาคผู้ครองนครนามว่าวิรุณกะ ปกครองด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์และความน่าเกรงขาม ในวังนาคพิภพ มีนางนาคผู้หนึ่งนามว่า อรุณวดี ธิดาเอกแห่งพญานาควิรุณกะ มิใช่เพียงงดงาม แต่กลับเป็นหญิงผู้ใฝ่ธรรมมาตั้งแต่เยาว์วัย วันหนึ่ง เมื่อนางขึ้นไปยังเทวโลกเพื่อร่วมพิธีบูชา ได้ยินเสียงธรรมอันเปี่ยมเมตตาจากอำมาตย์ผู้หนึ่งจากโลกมนุษย์ นั่นคือพระวิธุระ เสียงของเขาไม่ได้แสดงความเกล่งกล้า แต่สะท้อนถึงความมั่นคงในสัจธรรม นางอรุณวดีเปรียบวาจาพระวิธุระ ดังสายน้ำใสสะอาดที่หล่อเลี้ยงดวงจิต ทำให้ความศรัทธาเบ่งบานจนแน่นแฟ้นในใจ ข้าปรารถนาจะเรียนรู้ธรรมจากท่านผู้นี้ นางกล่าวกับพ่อผู้เป็นราชาแห่งนาคา แต่วิรุณกะหาได้มองธรรมะเช่นเดียวกับนาง เขาหึงหวงในความงามของธิดา และริษยาในชื่อเสียงของมนุษย์ธรรมดาผู้นั้น การที่นางกล่าวถึงพระวิธุระบ่อยครั้ง ยิ่งปลุกความระแวงในใจพญานาคให้เดือดพล่าน แทนที่จะรับฟังเจตนาดีของธิดา วิรุณกะกลับคิดว่าอำมาตย์มนุษย์ผู้นั้นต้องการช่วงชิงใจธิดาของเรา ความรักแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว และความกลัวนำมาซึ่งแผนการอันชั่วร้าย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการลักพาอันสั่นสะเทือนโลกมนุษย์และโลกนาค อี พี อี พี นั้น สามีผู้ริษยา เมื่อความหึงหวงเข้าครอบงำ พญานาคจะเลือกใช้ธรรม หรืออำนาจในการจัดการกับผู้ที่ลูกสาวตนชื่นชม
อี พี สาม สามีผู้ริษยา นาคพิภพอาจสงบเย็นด้วยสายน้ำและแสงมณี แต่หัวใจของพญานาควิรุณกะกลับลุกเป็นไฟด้วยเพลิงริษยา นับแต่วันที่นางอรุณวดีกล่าวชื่นชมพระวิธุระไม่ขาดปาก พญานาคก็เก็บความอัดอั้นไว้เงียบๆ หากสายตาและแววคำพูดของธิดานั้นเต็มไปด้วยความชื่นชม ซ้ำยังเปรยว่า หากท่านผู้นี้ได้มาอยู่ณนาคพิภพ ธรรมะจะอบเอาไปทั้งนคร ถ้อยคำนั้นเฉือนลึกกว่าหอกศัสตรา วิรุณกะคิดไปไกลว่าอำมาตย์จากโลกมนุษย์ผู้นั้นอาจหวังมากกว่าแค่ธรรมะ เขาอาจหวังครอบครองหัวใจธิดา และในเมื่อความคิดนั้นฝังแน่นแล้ว ความริษยาก็เริ่มบิดเบือนความจริง แทนที่จะห้ามใจ วิรุณกะกลับสั่งให้มหาดเล็กส่งสารลับไปยังพระเจ้าโกรพยะ แห่งแคว้นกุรุรัฐ ผู้เป็นกษัตริย์ใหญ่แห่งชมพูทวีป ด้วยข้อเสนออันลึกลับว่า ขอเพียงท่านจัดการกับอมาตย์นามวิธุระ แล้วเราจะตอบแทนท่านด้วยสิ่งล้ำค่าที่แม้แต่พระพรหมยังหวงแหน ไม่มีใครในวังกล้าทัดทาน พญานาคข่มโทสะ ราวกับอสรพิษยักษ์ อรุณวดีรู้ข่าวเข้าก็ถึงกับร้องไห้เสียใจ นางไม่ได้ต้องการเห็นพระวิธุระต้องอันตราย เพียงแค่ปรารถนาเรียนรู้ธรรมะเท่านั้น แต่ธรรมะใดจะมีพลังพอจะหยุดใจที่มัวหมองด้วยความหึงหวง ในตอนหน้า อี พี สี่ พระเจ้าโกรพยะกับแผนลับใต้บาดาล เมื่อราชาผู้ทะเยอทะยานได้รับสารจากใต้บาดาล เขาจะเลือกทำตามคำขอ หรือใช้โอกาสนี้เพื่อประโยชน์ของตน
อี พี สี่ พระเจ้าโกรพยะกับแผนลับใต้บาดาล ณ กรุงอินทปัตนคร พระเจ้าโกรพยะมหาราช ครองแคว้นกุรุรัฐด้วยอำนาจและกลยุทธ์ ทรงขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ผู้เฉลียวฉลาด แต่ก็มักมองโลกด้วยสายตาแห่งผลประโยชน์ เมื่อได้รับสารจากพญานาควิรุณกะ พระองค์อ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจเริ่มเต้นแรงเมื่อพบข้อความลับว่า เราขอเพียงศีรษะของอำมาตย์วิธุระ แลกกับมณีพิสุทธิ์ที่ส่องสว่างได้ทั่วทั้งนาคพิภพ พระเจ้าโกรพยะทรงรู้ดีว่า พระวิธุระเป็นอำมาตย์คนสำคัญแห่งวรนาราช เป็นผู้มีวาทศิลป์ลึกซึ้งจนเป็นที่เคารพแม้แต่ในเทวโลก หากสามารถสังหารหรือชิงตัวมาได้จริง ก็ย่อมเขย่าอำนาจของวรนาราช แต่ราชาผู้รอบคอบอย่างโกรพยะจะไม่ลงมือเอง พระองค์เรียกนักรบผู้เก่งกล้าแห่งราชสำนักมาประชุม และออกประกาศลับว่า ผู้ใดสามารถพาพระวิธุระมายังเราได้ ไม่ว่าโดยวิธีใด จะได้รับสมบัติจักรพรรดิและแต่งงานกับธิดาของเราโดยไม่ต้องชิงชัยอีกต่อไป คำประกาศนั้นปลุกความหวังในใจของชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขานามว่า ปุณณกะ ผู้มีสายเลือดผสมของมนุษย์และอสูร มีฤทธิ์มากกว่าทหารใดในนคร ปุณณกะเงียบ แต่ในใจกลับพลุ่งพล่าน เขามิได้สนเพียงรางวัลหรืออำนาจ ทว่าเฝ้ามองพระธิดากัญญาเทวี แห่งโกรพยะด้วยใจรักมาเนิ่นนาน และนี่คือโอกาสที่เขารอคอย ทั้งสองสามารถพาพระวิธุระมาหาพระเจ้าโกรพยะได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อภารกิจต้องแลกด้วยศีลธรรมและชีวิตของผู้อื่น
อี พี ห้า ปุณณกะผู้กล้า ท้ารักเพื่อเดิมพัน ปุณณกะมิใช่เพียงนักรบผู้แกร่งกล้า แต่เป็นชายหนุ่มผู้มีหัวใจเด็ดเดี่ยว รักมั่นในพระธิดากัญญาเทวี แห่งโกรพยะ แม้รู้ว่าตนเกิดจากมารดาอสูร ไม่มีเชื้อสายสูงศักดิ์ แต่ความรักของเขากลับบริสุทธิ์และกล้าหาญ เมื่อพระเจ้าโกรพยะประกาศรางวัลแก่ผู้สามารถพาตัวพระวิธุระมาได้ ปุณณกะตัดสินใจยื่นข้อเสนอที่ทำให้ทั้งวังต้องตะลึง
หากข้าพระองค์พาพระวิธุระมาสำเร็จ ขอให้พระองค์ประทานพระธิดาแก่ข้าเป็นคู่ครอง ราชาโกรพยะนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หากเจ้าทำสำเร็จตามที่พูดไว้จริง เราจะไม่ขัดขวาง แม้ไม่มีคำสัญญาชัดเจน แต่ปุณณกะก็มั่นใจในจิตตนเอง เขาเตรียมตัวออกเดินทางไปยังเมืองวรณราช เพื่อลอบชิงตัวพระวิธุระ โดยมีเพียงของวิเศษติดกาย คือม้าเทพนามว่าวัลลภิ ผู้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ดังใจคิด ก่อนออกเดินทาง ปุณณกะยืนบนยอดเขา มองออกไปยังเส้นขอบฟ้าอย่างเด็ดเดี่ยว ในใจเขาเต็มไปด้วยความหวังและคำถามอันคมกริบ ข้าจะต้องลักพาชายผู้ยึดมั่นในสัจจะ แต่ในใจข้าเองกลับมีเจตนาเพื่อความรัก นั่นคือความจริงหรือหลอกลวง แม้หัวใจจะเริ่มสั่นคลอน แต่ปุณณกะก็กระโจนขึ้นหลังวัลลภิ มุ่งหน้าสู่วังของพระเจ้าธรรมาโศกราชทันที ภารกิจอันเสี่ยงตายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในตอนหน้า อี พี หก ลักพาพระวิธุระด้วยฤทธิ์ม้าเทพ ในค่ำคืนหนึ่งที่ฟ้าสงัด ปุณณกะจะสามารถชิงตัวพระวิธุระได้สำเร็จหรือไม่ และเหตุใดพระวิธุระจึงยอมไปโดยไม่มีการขัดขืนเลยแม้แต่น้อย
อี พี หก ลักพาพระวิธุระด้วยฤทธิ์ม้าเทพ ค่ำคืนหนึ่งในกรุงวรณราช ดวงจันทร์ทอแสงนวลเหนือพระราชวัง เสียงระฆังยามเงียบงัน ผู้คนในเมืองหลวงหลับไหล แต่ไม่ใช่ทั้งหมด กลางเงามืด ปุณณกะในชุดพรางกายปีนเข้าสู่เขตพระราชฐาน เขาก้าวย่างอย่างมั่นคง เงียบเชียบราวเงาพญาครุฑ มีเพียงวัลลภิม้าเทพผู้ซื่อสัตย์รออยู่เบื้องนอกกำแพงเมือง ปุณณกะไม่ได้บุกเข้าไปด้วยกำลัง เขาเลือกใช้กลอุบาย เขาแฝงตนเข้าไปเป็นผู้ช่วยอมาตย์ระหว่างพระวิธุระพักผ่อนหลังแสดงธรรมให้พระเจ้าธรรมโศกราช และเมื่อได้อยู่ตามลำพัง ปุณณกะก็เปิดเผยตน ท่านอมาตย์ข้ามาเพื่อลักพาตัวท่านไปยังเมืองใต้บาดาล ไม่ใช่เพื่อข้า แต่เพื่อทำตามคำสั่งและเพื่อความรักของข้า พระวิธุระนิ่งเงียบ ไม่ตกใจ ไม่หวาดกลัว ดวงตาท่านสงบนิ่งดังผิวน้ำในฤดูแล้ง หากเจ้าจะพาข้าไปเพื่อให้ผู้อื่นได้ประโยชน์จากธรรมะ ข้ายินดี แม้ต้องสิ้นชีวิตก็ยังดีกว่าปฏิเสธความจริง คำตอบของพระวิธุระทำให้ใจปุณณกะสั่นไหว เขาประคองร่างของอมาตย์ผู้สัตย์ซื่อขึ้นหลังม้าวัลลภิ ทันทีที่เสียงเท้ากระทบพื้น กายทั้งสองก็ล่องลอยเหนือหลังคาเมือง มุ่งหน้าสู่ทะเลลึก ปลายทางคือนาคพิภพ ระหว่างทางพระวิธุระกล่าวธรรมะแก่ปุณณกะด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ผู้ใดทำสิ่งใดด้วยเจตนาใด ย่อมได้รับผลตามนั้น เจ้ารู้ใช่ไหมว่า การกระทำครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาล คำพูดนั้นไม่ใช่คำสาป แต่มันคือสัจจะ และมันกำลังเริ่มเปลี่ยนใจของชายผู้เคยเชื่อในฤทธิ์มากกว่าความจริง ในตอนหน้า อี พี เจ็ด ธรรมะกลางใจโจร เมื่อธรรมะเริ่มหยั่งรากในใจของผู้ลักพา ปุณณกะจะยังกล้าส่งพระวิธุระไปสังเวยคำสั่งของพญานาคหรือไม่ อี พี เจ็ด ธรรมะกลางใจโจร กลางเวหายามค่ำ ปุณณกะควบม้าเทพวัลลภิ ฝ่าลมหนาวเหินฟ้าข้ามป่าเขาและมหาสมุทร มุ่งหน้าสู่นาคพิภพด้วยใจที่เคยแน่วแน่ แต่บัดนี้เริ่มสั่นไหว พระวิธุระนั่งเงียบอยู่เบื้องหลัง ดวงหน้าสงบนิ่ง ดังไม่มีความหวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย ในความเงียบของฟ้าราตรี ปุณณกะเอ่ยถามขึ้นเป็นครั้งแรกนับแต่เริ่มเดินทาง ท่านไม่กลัวหรือ ข้าพาท่านไปสู่แดนที่อาจไม่มีวันกลับ พระวิธุระยิ้มบางๆ หากการไปของข้าจะนำธรรมะไปยังที่ที่ยังไม่เคยมี ข้าก็ยินดี ปุณณกะนิ่งฟัง แต่ใจกลับสั่นระลึกถึงจุดเริ่มต้น เขาออกเดินทางครั้งนี้เพื่อสิ่งใด เพื่อชื่อเสียง เพื่อรางวัล หรือเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตนต่อหญิงคนหนึ่ง ระหว่างทาง พระวิธุระกล่าวธรรมเบาๆราวกับพูดกับสายลม ผู้ที่กระทำเพื่อผู้อื่น โดยไม่ยึดตนเป็นศูนย์กลาง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการละอัตตา แม้โจรผู้ลักพาหากเปลี่ยนเจตนาเป็นผู้แสวงหาธรรม ก็อาจกลายเป็นศิษย์ได้เช่นกัน คำพูดนั้นแล่งเข้าหัวใจปุณณกะราวสายฟ้า ชายผู้เคยภาคภูมิในฤทธิ์และกำลัง เริ่มตระหนักว่า แรงไม่อาจเปลี่ยนใจผู้คนได้เท่ากรรมจริง เมื่อเส้นขอบฟ้าเริ่มลับลงเบื้องล่าง พื้นดินก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นทะเลลึก ม่านหมอกสีมรกตเบื้องหน้าคือประตูนาคพิภพ ปลายทางของภารกิจและจุดเริ่มต้นของความจริง วัลลภิหยุดลงที่น้าวิหารหินศิลาใต้น้ำ ปุณณกะเหลือบมองพระวิธุระอีกครั้ง หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในตอนหน้า อี พี แปด ธรรมะสะเทือนนาคา เมื่ออำมาตย์ผู้ไม่เคยเกรงกลัวต่ออำนาจ ยืนหยัดกล่าวความจริงต่อหน้าพญานาคที่เต็มไปด้วยโทสะ ธรรมะจะเปลี่ยนใจอสูรได้หรือไม่
อี พี แปด ธรรมะสะเทือนนาคา เมื่อเท้ามาเทพวัลลภิแตะพื้นดินใต้บาดาล ประตูสวรรค์ของนาคพิภพก็เปิดออกอย่างช้าๆ พญานาควิรุณกะนั่งอยู่กลางท้องพระโรง ล้อมรอบด้วยเหล่านาคผู้จงรักภักดี ดวงตาเปล่งประกายด้วยความสงสัย และอารมณ์ที่ยังเดือดไม่สิ้น ปุณกะประคองพระวิธุระลงจากหลังม้า เขาคุกเข่าต่อหน้าพญานาค เอ่ยด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่า ข้าได้นำตัวอำมาตย์วิธุระมาแล้วตามพระบัญชา พญานาคปลายตามองพระวิธุระ ชายคู่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาไม่ได้สั่นกลัว ไม่ได้แสดงความอ่อนแอ แต่กลับยิ้มบางๆอย่างสงบ แววตานั้นไม่ต่างจากกระจกใสที่สะท้อนใจคนมองกลับมา ข้าได้ยินว่าเจ้าอยากฆ่าข้า เพราะเข้าใจว่าข้าหมายปองธิดาเจ้ากระนั้นหรือ หากข้าจะตายเพราะสัจจะของข้า ข้ายินดี แต่ถ้าท่านจะฆ่าเพราะความหลงผิด ข้าขอให้ท่านใช้ธรรมะไตร่ตรองอีกครั้ง คำพูดของพระวิธุระดังชัดไปทั่วท้องพระโรง เสียงนั้นไม่สูง ไม่แข็ง แต่กลับหนักแน่นยิ่งกว่าศัสตราวุธ เหล่านาคทั้งหลายต่างมองหน้ากัน บางตนเริ่มหลุบตาลงด้วยความละอาย ส่วนพญานาคผู้เคยแข็งกร้าวกลับนิ่งงัน เจ้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เหตุใดจึงไม่เกรงตาย พระธรรมะไม่เคยกลัวความตาย พระวิธุระตอบ พญานาคเริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะคำจริงของพระวิธุระกำลังสั่นคลอนอัตตาในใจเขาเอง คำว่าธรรมะไม่ใช่เพียงเสียงลมผ่านหูอีกต่อไป มันคือดาบที่ตัดอวิชชาโดยไม่ทำร้ายใคร ในตอนหน้า อี พี เก้า ครูธรรมแห่งนาคพิภพ เมื่อพญานาคละทิ้งความริษยา พระวิธุระจะได้ทำหน้าที่สำคัญยิ่ง คือสอนธรรมะแก่ผู้อยู่ใต้บาดาลทั้งนคร
อี พี เก้า ครูธรรมแห่งนาคพิภพ หลังจากพญานาควิรุณกะรับฟังถ้อยธรรมของพระวิธุ ความโกรธเกรี้ยวและริษยาค่อยๆจางลง ราวหมอกเช้าเมื่อแสงธรรมสาดส่องเข้ามา เขาไม่ใช่ราชาผู้หยิ่งยโสอีกต่อไป หากแต่กลายเป็นผู้แสวงหาคำตอบในสิ่งที่ตนไม่เคยเข้าใจมาก่อน เจ้ากล้าพูดความจริงต่อหน้าผู้มีฤทธิ์เช่นข้า และยังยอมแลกชีวิตเพื่อรักษาสัจจะ ข้าขอยอมรับความผิดในใจตนเอง วิรุณกะหันไปยังธิดาอรุณวดีที่ยืนอยู่ด้วยดวงตาชุ่มน้ำ หากลูกต้องการเรียนรู้ธรรมจากชายผู้นี้ พ่อจะไม่ขวางอีกต่อไป นางอรุณวดีโผเข้าหาพระวิธุ กราบลงแทบเท้า ข้าขอเรียนรู้ธรรมะจากท่าน โปรดเมตตาสอนข้าด้วยเถิด พระวิธุพยักหน้าอย่างสงบ นับแต่นั้นมาเขาจึงได้รับเกียรติสูงสุดในนาคพิภพในฐานะครูธรรม พระวิธุมิได้เทศนาเพียงถ้อยคำ หากแต่ใช้ชีวิตเป็นแบบอย่าง เขาสอนธรรมะแก่นางอรุณวดี สอนแก่เหล่านาคทั้งวัง และแม้แต่แก่ปุณณกะ ผู้ที่เคยเป็นผู้ลักพาตัวเขา ปุณณกะฟังธรรมอย่างเงียบงัน ดวงตาที่เคยหยิ่งผยอง กลับเป็นดวงตาแห่งผู้สำนึก เขาเข้าใจแล้วว่าฤทธิ์อาจชนะได้เพียงชั่วครู่ แต่สัจจะจะเปล่งแสงอยู่ชั่วกาล นาคพิภพอันเคยสั่นสะเทือนด้วยอารมณ์ของราชา กลับเงียบสงบด้วยพลังแห่งธรรมะจากชายผู้ไม่เคยโกหกแม้แต่คำเดียว ในตอนหน้า ตอนจบ อี พี สิบ กลับคืนสู่มนุษยโลก ภารกิจในนาคพิภพสิ้นสุดแล้ว พระวิธุจะกลับคืนสู่โลกมนุษย์อย่างไร และธรรมะข้อใดจะตราตรึงใจผู้ฟังไปตลอดชีวิต อี พี สิบ กลับคืนสู่โลกมนุษย์
อี พี สิบ กลับคืนสู่มนุษยโลก หลังจากพระวิธุสั่งสอนธรรมะแก่ชาวนาคพิภพจนทั่วทั้งนคร เปี่ยมด้วยศรัทธา พญานาควิรุณกะก็มอบสมบัติอันล้ำค่ามากมายให้เป็นของตอบแทน แต่องค์อำมาตย์กลับยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า ข้ามิได้มาเพื่อทรัพย์ ข้ามาเพื่อสัจจะ และจากไปด้วยธรรม ปุณณกะผู้เคยเป็นโจรลักพาตัว บัดนี้กลายเป็นศิษย์เอกผู้มีใจสงบ เขานำพระวิธุขี่ม้าเทพ วัลลภิ กลับสู่โลกมนุษย์ ท่ามกลางแสงอรุณแรกของวันใหม่ เมื่อพระวิธุกลับถึงวังวรนาถ ประชาชนต่างดีใจ ดังฟ้าประทานกลับมา พระเจ้าธรรมโศกราชโผเข้ากอดอำมาตย์ด้วยน้ำตาไหล เราคิดว่าเจ้าสิ้นแล้ว โลกนี้คงไม่เหลือผู้ใดยึดมั่นในความจริงเท่าเจ้าอีก พระวิธุไม่กล่าวอวดตน ไม่ตำหนิใคร เพียงกล่าวว่า ตราบใดที่ยังมีผู้หนึ่งกล้าพูดความจริงโดยไม่หวั่นไหว ธรรมะก็ยังคงมีชีวิตอยู่ เรื่องราวของพระวิธุถูกกล่าวขานไปทั่ว ไม่ใช่ในฐานะอำมาตย์ผู้มากความรู้ แต่คือบุรุษผู้ยอมตายเพื่อความสัตย์จริง พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ในชาติที่ เก้า ผู้บำเพ็ญสัจจะบารมีถึงพร้อม พร้อมด้วยปัญญา กล้าหาญ และเสียสละ และเมื่อชาติภพนี้สิ้นสุดลง วิถีแห่งโพธิสัตว์ยังคงเดินหน้าเพื่อสั่งสมบารมีอันสูงส่งในชาติถัดไป ในตอนหน้าเปิดตำนานบทสุดท้าย อี พี หนึ่ง ผู้ให้โดยไม่ยึดถือ ทศชาติชาดก ชาติที่สิบ พระเวสสันดร ทานบารมี บุรุษผู้มอบทุกสิ่ง แม้กระทั่งบุตรภรรยา เพื่อแลกกับการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
หากเรื่องราวนี้แตะหัวใจคุณแม้เพียงนิด ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณรัก แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันในเรื่องเล่าต่อไป